มาทำ กุ้งปลาหมึกนะคะ ยำกุ้งปลาหมึกนะคะ รสแซ่บๆกินดีกว่านะคะ วันนี้ วันนี้แพทก็มีผักหลายอย่าง แพทก็จะใส่หลายอย่างเลยนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะต้องมาล้างนะคะ ล้างกุ้ง ล้างปลาหมึกนะคะ แล้วก็หั่นนะคะ เป็นชิ้นๆตามที่เราต้องการเลยนะคะ เออ ล้างปลา ล้างกุ้ง ล้างปลาหมึกเนี่ย แพทก็จะล้างนานเป็นพิเศษเลยนะ ล้างแบบว่าหลายๆน้ำ แล้วก็ล้างนานดีมากเลยนะ หลังจากนั้นนะเราก็จะล้างผักนะคะ แล้วเราก็จะเอาผัก ผักมาหั่นนะคะ วันนี้แพทก็ใช้ผักหลายอย่างมากเลยนะ ผัก ผักชีลาว ผักขึ้นช่าย หัวหอมใหญ่ มะเขือเทศนะคะ แล้วก็อะไรที่เรามีนะคะ เราสามารถใส่ไปได้หมดเลยนะ เวลาเมนูยำเนี่ย อืม มันก็จะได้แบบว่า เอ่อ ได้สีสัน ได้ เอ่อ ได้สีสันด้วยนะคะ แล้วก็อร่อยนะ มีความหลากหลายนะคะ ค่ะ เอ่อ ช่วงที่เรา เอ่อ หั่นผักนะคะ เราก็ไปต้มน้ำนะคะ ให้เดือดนะ เพื่อที่เราจะได้ลวกหมึกกับกุ้งนะคะทุกคน นะคะ เนี่ย ตอนนี้ก็เริ่มหั่นผักเสร็จแล้วนะคะ แต่พริกเนี่ยแพทก็เอาไปปั่นนะ เพราะว่ามันก็แบบ ใช่ไหม มันก็ถ้าปั่นมันก็ง่ายนะคะ เนี่ยแพทก็จะหั่นปลาหมึกเป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ ใช่ไหม พอเวลาเอาไปไปลวกอ่ะ มันจะหดลงนะคะทุกคนนะ อันนี้ก็น่ากำลังตั้งน้ำอยู่นะคะ น้ำยังไม่เดือดนะคะ เนี่ยน้ำกำลังจะเดือดแล้วนะคะทุกคน เราก็เอาปลาหมึกลงไปนะคะ คิดปลา คิดว่าปลาหมึกไปก่อน เอาไปปลาหมึกไปลวกนะคะ สักพักหนึ่งนะคะ คนไปคนมานะคะ เพราะว่าถ้ากุ้งอ่ะ เอาเราเอาไปลวก เอาเราเอากุ้งลงไปก่อนอ่ะ เวลาเราต้มกุ้งนานๆน่ะ กุ้งมันจะแข็งนะคะ อืม ปลาหมึกได้สักพักหนึ่ง แพทก็จะเอากุ้งลงไปนะคะ แล้วก็จะไป นะ ทิ้งไว้แป๊บหนึ่ง แต่ แต่ไม่ต้องไปคนเยอะนะคะ ก็ ก็ดูสีอย่างเงี้ย สีน่าจะได้แล้วนะคะ แพทก็ จะ ตักขึ้นนะคะ ตักขึ้น ตักขึ้นมา มายำในถ้วยนะคะ อันเนี้ยได้แล้วนะคะ เนี่ย เห็นไหม แค่นี้ก็ได้แล้วค่ะ ลวก ลวกเร็วนะคะ กุ้งจะสุกเร็วนะ ถ้าเรากุ้งต้ม ถ้าเราต้มกุ้งนานๆ มันก็ จะแข็งนะคะ เราก็พยายามที่จะแบบว่าไม่ให้นานเท่าไหร่ เราก็ตัก เอ่อ กุ้งกับปลาหมึกใส่ใน ในถ้วยนะคะ เพื่อจะมาทำ มายำกันนะคะ หลังนั้น หลังจากนั้นน่ะ แพทก็จะใส่พริกนะคะ พริกนี่เอาไปป่นนะ เอาไปปั่นค่ะ เอาไปปั่นเนาะ ใส่มากใส่น้อยใส่จะยังไงคะ ชอบกินรสยังไงก็ใส่เลยนะคะ แพทชอบกินรสจัด แพทก็พริกตลอดนะคะ พริกจะเยอะตลอดบ้านแพทนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มใส่ เอ่อ เห็นไหมใส่ ใส่พริกลงไปอีกดูดิ เผ็ดไหมดู น่ะ ไม่พอนะคะ มีเห็นไหมสีพริกดูเห็นสีพริกนะคะใส่ต้นหอมลงไปก่อนนะคะ คิดว่าใส่ต้นหอมแล้วก็คงจะแบบว่า อืม หอมเวลาไปยำเยิมเนี่ย หอมมันก็จะอร่อย มันจะเพิ่มรสชาติให้มีความหวาน ฟาน ความหวานนะ ความหอม นี่ใช้น้ำส้มสายชูร่วมได้นะคะ อืม แล้วก็น้ำปลานะคะ ผงพี่ชูนะคะ หลังจากนั้นก็บีบมะนาวเติมนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ นี่เขาคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ คุณลองดูสิ สีพริกอะ โห แน่นมาก พริกคือ พริกบ้าน บ้านแพทนี่จะใส่พริกแบบแน่นๆนะคะ นี่มะนาว หือ มันจะอร่อยนะคะ อืม ถ้ามี ถ้า ถ้า ถ้ามีไอ้นี่นะคะ ถ้ามี เอ่อ น้ำกระเทียมนะคะ น้ำกระเทียมดองนะ ใส่ลงไปอีกหน่อยนะ มันจะนัวมากเลย แต่ว่าวัน วันนี้ไม่มีนะคะ ก็คนให้เข้ากันนะคะ พอคนให้เข้ากันเสร็จ เราก็จะ เราก็จะเอาผักต่างๆที่เราซอยๆหั่นๆไว้นะคะ ลงไปคลุกนะคะนี่ แล้วก็เอา เอาผักต่างๆที่เราหั่นไว้นะคะ ตอนนี้ก็คือผักอะมันจะช่วย ช่วยเรื่องความสวยงามด้วยนะคะ แล้วมันก็ช่วยเรื่อง เอ่อ รสชาติด้วยนะ เพราะว่าผักทุกชนิดน่ะ มัน มันมีความอร่อยไม่เหมือนกัน มันมีกลิ่นของมันนะคะ ที่จะไปช่วยปรุงให้อาหารเราแบบอร่อยขึ้น แล้วก็สีสันดูดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ได้ทั้งรสชาติแล้วก็ความสวยงามด้วยนะคะ เป็นแค่นี้ อ่ะ เราก็ได้ยำอร่อยๆกินแล้วนะคะ ทำง่ายมากเลยนะคะ ทุกคนลองไปทำดูกันนะคะ